วันนี้จะพูดถึงพระนางสุจันทรี พระมหาเทวีองค์สุดท้ายแห่งรัฐฉาน ชีวิตที่เหมือนดังเทพนิยายของหญิงสาวชาวยุโรปที่ได้เป็นเจ้าหญิงณดินแดนอีกซีกโลก
มหาเทวีสุจันทรีเดิมชื่อว่าอิงเง เอเบอร์ฮาร์ดเกิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เป็นชาวออสเตรีย ระหว่างที่ศึกษาอยู่ในวิทยาลัยในโคโลราโด เธอได้พบกับเจ้าจาแสง นักศึกษาวิศวกรเหมืองแร่ชาวไทยใหญ่ ทั้งสองได้สานสัมพันธ์จนเกิดเป็นความรักแล้วก็ได้แต่งงานกันที่นั่น โดยฝ่ายสาวเนี่ยก็คิดว่าสามีเป็นวิศวกรธรรมดาจนเมื่อกลับมาถึงท่าเรือเมืองย่างกุ้ง ก็ต้องรู้สึกแปลกใจที่มีผู้คนมาต้อนรับกันอย่างล้นหลามแล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ สามีจึงบอกความจริงที่ปกปิดไว้เป็นเวลานาน อิงเงได้รับการต้อนรับจากชาวเมืองอย่างอบอุ่น แล้วก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าสุจันทรีมหาเทวีแห่งเมืองสีป้ออย่างเป็นทางการ เจ้าจายแสงได้พัฒนาเมืองสีป้อให้มีความก้าวหน้า เช่นเดียวกับเจ้านางสุจันทรีที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาด้านการศึกษาและสาธารณสุข ทั้งคู่มีพระธิดาด้วยกันสองพระองค์ แต่แล้วชีวิตอันหวานชื่นของพระองค์ทั้งสองก็สิ้นสุดลง เมื่อนายพลเนวินได้ทำการรัฐประหาร ยึดอำนาจจากอูนูนายกรัฐมนตรีขณะนั้น และก็ได้เป็นคนแรกที่เปลี่ยนพม่าให้กลายเป็นรัฐเผด็จการในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นายพลเนวินนั้นได้ฉีกสนธิสัญญาปางหลง และนอกจากนี้ยังกวาดล้างและก็ลอบสังหารผู้นำทางการเมืองจำนวนมาก เจ้าจาแสงซึ่งดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาแห่งชาติพม่าถูกจับกุมที่เมืองตองยี จนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าฟ้าแห่งเมืองสีป้อองค์สุดท้าย ส่วนเจ้านางสุจันทรีถูกกักขังอยู่ที่ตำหนักทางตะวันออกของเมืองสีป้อนานนับปี ต่อมาได้รับการช่วยเหลือจากเอกอัครราชทูตออสเตรียประจำกรุงย่างกุ้ง อิงเงออกจากพม่าโดยที่ไม่มีสมบัติใดๆติดตัวเลย ต่อมาได้เป็นครูสอนภาษาเยอรมันที่โคโลราโดสหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้แต่งงานใหม่ เธอและสามีใหม่นั้นได้ร่วมกันก่อตั้งองค์กรเพื่อช่วยเหลือชาวพม่าผู้อพยพตามชายแดน สิ่งที่อิงเงและลูกสาวยังคงปฏิบัติเป็นประจำทุกปี คือการเขียนจดหมายไปยังรัฐบาลเมียนมา เพื่อถามถึงชีวิตของเจ้าจาแสงผู้สาบสูญ แต่ก็ไม่เคยได้รับคำตอบใดๆ